น้องเอ้ยเฮ็ดหยังเนาะกินข้าวโพดบ่ลูก ฮะหยอง ยำให้หมดนั่นตัว ทุจ้ายัง กินข้าวแล้วแม่นบ่ ฮะ กินนี่กินข้าวแล้ว กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับปิ้งหมู
กินข้าวกับปิ้งหมูพี่น้อง
หมูอันนั่นนะ หมูนมสดเนี่ย
หมูนมสด ไปกินข้าวบ้านย่าพุ่นเด้บ่ได้มากินข้าวธรรมดาเฮ้ยนี่ ไส้เดือน เอ้ย ยามเขาเจ้ากลไปใส่เบ็ดคือหายากแท้ อย่าไปจับนะลูก อย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะ แม่ไปไหน แม่ไปไหน พี่เน่ อย่าไปจับนะ ตัวไหน
มานั่งน้ำแม่นี่ไหม
พ่อนั่นตัวไหนก็เอาเปลงพี่น้องพ่อบ่ได้เฮ็ดครัว
เอา สวัสดีจ้าพี่น้องมา
พ่อบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
นั่งนี่
เตาถ่านก็อาจสิ เอาสังกะสีปกไว้เด้อพี่น้องเด้อ
หนูทุจ้าป้าป้านานาหรือยังคะทุจ้าทุจ้าสวยๆ
ตัวหน่อยเฮ็ดหม่อง
ทุจ้าป้าป้านานา
ไว้ถ่าน เกากระเบื้อง ห้อง ฝนก็สิเซาตกแล้วล่ะ
หนาวที่หนาวเนี่ย อีก3-4 มื้อก็หนาวที่หนาว
ครับผม อีก3-4 มื้อก็สิหนาว ยามมื้อเช้าแพรวาก็นึ่งลุกนึ่งข้าวก็ดังไฟครับผม จั่งสิสะดวกสบาย หม้องนี้ตาหน่อยก็รื้อออกเพื่อสิได้เห็นวิวธรรมชาติเดี๋ยวข้าวเขียวแล้ว มันก็จั่งสิเอ้ย
ว่าเขาพุ่นเหลือง
ข้าวเหลืองมันก็จั่งพี่น้องก็จั่งสิเห็นข้าวงามครับผม ตาหน่อยก็พยายามตัดหญ้าตัดหยัง ตัดหญ้าพรวน แพรวามื้อนี้ก็ได้พรวนต้นไม้ต้น ใส่ปุ๋ยต้นไม้ครับผมเพราะว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดช่วงนี้ ช่วงนั้นเราขายปลาขายหยังมัน บ่มีเวลาเลยบ่มีเวลาว่างเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ซักผงซักผ้า พี่น้องลางคนถามว่าเดือนหนึ่งบ่เสื้อผ้าเจ้าคือหลายแท้ บ่ถึงอาทิตย์ครับผมเสื้อผ้า ตาหน่อยกับแพรวานี่ใส่เสื้อผ้าเปียงครับผมแป๊บเดียวก็อาบน้ำแป๊บเดียวก็อาบน้ำ
เพราะว่าให้มื้อคืนก็สองชุดแล้วแม่นบ่ ทั้งมื้อเว้นอีก ของลูกอีก
ของลูกอีกมันก็เลยเมืองหลาย
แต่ว่าเน่ๆนี่ใส่หลาย เพราะว่า
ของลูกนี่ เสื้อผ้านี่ ว่าแม่น ว่าแม่นอีหยังล่ะ
ใส่น้ำบ่ทันน่ะพี่น้องของเนเน่ อะไรคะ
กัดลิ้นเจ้าของ
เจ็บแข้ว
เจ็บแข้วอีกแล้ว
เหงือกเพิ่นสิขึ้น โอ้ย แข้วเพิ่นสิขึ้น เหงือกเพิ่นมันกำลังพ่นเหงือก เก่ง ตบมือให้ตัวเอง คุณได้ยินเสียงนกบ่ โอ้ นก หลายแท้
นกหารัง นอนนี่ล่ะ เห็นบ่
ปาด ดำจุ่มกุ่มอยู่พี่น้อง
พุ่นมันไปกินข้าวปูพุ่น
ปาด พุ่นบินออก
มาบ่แม่นเทื่อละโตสองโตเด้พี่น้อง มาเป็นพันครับผม บ่แม่นเป็นฝูง เป็นพันครับ โอเคพี่น้อง ไปก่อนครับผม ถ่ายคลิปสั้นๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอหายคิดถึงเนเน่เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนเน่น้อย น้องผมหยอง สวัสดีครับ